เจ้าจอมมารดาเที่ยงในรัชกาลที่ สี่ เจ้าจอมมารดาเที่ยง เกิดเมื่อ พ.ศ. สองพันสามร้อยเจ็ดสิบสี่ เป็นธิดาคนโตของพระยาอัพภันตริกามาตย์ ดิศ โรจนดิศ และขรัวยายคล้าย มีน้องสาวที่เข้าถวายตัวเป็นเจ้าจอมในพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวด้วยกันคือ เจ้าจอมมารดาชุ่ม พระมารดาในสมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอ กรมพระยาดำรงราชานุภาพ และเจ้าจอมมารดาทับทิม ธิดาขรัวยายอิ่ม และเจ้าจอมมารดาแส ธิดาขรัวยายบาง เจ้าจอมในพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว โปรดปรานและไว้วางพระราชหฤทัยเจ้าจอมมารดาเที่ยง โปรดเกล้าให้บัญชาการห้องพระเครื่องต้น เจ้าจอมมารดาเที่ยงให้ประสูติการพระราชโอรส พระราชธิดาในพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวถึงสิบพระองค์ ได้แก่ พระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมหลวงสมรรัตน์สิริเชษฐ์ พระเจ้าบรมวงศ์เธอพระองค์เจ้าเสวตวรราช พระเจ้าบรมวงศ์เธอพระองค์เจ้าศรีนาคสวาท พระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมหมื่นราชศักดิ์สโมสร พระเจ้าบรมวงศ์เธอพระองค์เจ้ากนกวรรณเลขา พระเจ้าบรมวงศ์เธอพระองค์เจ้าหญิง สิ้นพระชนม์เมื่อพระชันษาได้แปดวัน พระเจ้าบรมวงศ์เธอกรมหมื่นพงศาดิศรมหิบ พระเจ้าบรมวงศ์เธอพระองค์เจ้าแขไขดวง พระเจ้าบรมวงศ์เธอพระองค์เจ้าจรูญฤทธิเดช และพระเจ้าบรมวงศ์เธอพระองค์เจ้าพวงสร้อยสะอาง เจ้าจอมมารดาเที่ยงเป็นผู้สร้างวัด วัดมัชฌันติการาม ขึ้นที่ตำบลบางซื่อ เมื่อ พ.ศ. สองพันสี่ร้อยสิบเจ็ด พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว พระราชทานนามวัดมีความหมายว่า วัดของเจ้าจอมมารดาเที่ยง เจ้าจอมมารดาเที่ยงถึงแก่อสัญกรรม เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ มกราคม พ.ศ. สองพันสี่ร้อยห้าสิบหก สิริอายุ แปดสิบเอ็ด ปี ยี่สิบแปด วัน มีพระราชพิธีพระราชทานเพลิงศพ เมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม พ.ศ. สองพันสี่ร้อยห้าสิบเจ็ด ณ พระเมรุ วัดราชาธิวาส เครื่องราชอิสริยาภรณ์ เครื่องราชอิสริยาภรณ์จุลจอมเกล้าชั้นที่สอง ทุติยจุลจอมเกล้าวิเศษฝ่ายใน เครื่องราชอิสริยาภรณ์จุลจอมเกล้าชั้นที่สอง ทุติยจุลจอมเกล้าฝ่ายใน เครื่องราชอิสริยาภรณ์จุลจอมเกล้าชั้นที่สาม ตติยจุลจอมเกล้าฝ่ายใน และเหรียญรัตนาภรณ์รัชกาลที่สี่ ชั้นที่สอง